นักกีฬาไทยคนแรกของโลกกับฉายาราชินีแห่งวงการวีลแชร์ฟันดาบหญิง เจ้าของรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันพาราลิมปิกเกม กับผลงานที่ทำลายสถิติมานับไม่ถ้วน การันตีด้วย ห้า เหรียญทอง ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นผสานกับความพยายามและแรงผลักดันจากโค้ชผู้ปลุกปั้นสู่ความสำเร็จในวันนี้ ไปพูดคุยและทำความรู้จักกับราชินีวีลแชร์ฟันดาบหญิงทีมชาติไทย แวว สายสุนีย์ จ๊ะนะ และสุดยอดโค้ชปุ้ย นันทา จันทสุวรรณสินในรายการ MadeMyDay วันนี้ดีที่สุด
ในปารีสโอลิมปิกที่ผ่านมาเราจะเห็นโค้ชปุ้ยอยู่กับพี่แววตลอดใกล้ชิดกันมากๆ ทั้งสองท่านรู้จักกันมานานหรือยังคะ
ก็จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วอ่ะคือพี่เล่นดาบมานานตั้งแต่ ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านั้นค่ะคือแล้วหลังจากนั้นก็จะมีกีฬาแห่งชาติถ้าจำจำได้เนาะ
ค่ะ
แล้วไปเจอโค้ชอย่างเงี้ยคือโค้ชเขาจะแบบ เป็นชื่อมีชื่อเสียงในในในฐานะของนักกีฬานักกีฬาของ
เป็นนักกีฬาฟันดาบมา
นัก
หนูเป็น
ก่อน
ใช่นักกีฬาฟันดาบของของ
นักกีฬาฟันดาบของ
ค่ะ
ของคนปกติทั่วไปทีมชาติแล้วก็ชื่อเสียงของโค้ชก็จะช่วงนั้นมีแต่มีคนพูดถึงอะไรอย่าง
คนปกติอะค่ะทีมชาติ
เขาว่ากันว่าไงบ้างคะ
เงี้ยค่ะ ก็โค้ชโค้ชเก่งมากค่ะตอนนั้นเขา <laughs> เขาเป็นนักกีฬาทีมชาติดาบพลอยที่เก่งเก่งมากๆในในในตอนที่เขาเป็นทีมชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็เราก็รู้ตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยแล้วก็พอมีกีฬาแห่งชาติคนพิการอะไรอย่างเงี้ย คือโค้ชก็เลยได้ไปเป็นผู้ผู้ตัดสินก็เลยรู้จัก
ผู้ตัดสินค่ะ
อืม
กันพอรู้จักกันก็จีบจีบอย่างเงี้ยโค้ชไปช่วยสอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จีบ
อืม
พี่แววจีบโค้ชค่ะ
จีบ
อื้อหือ
<laughs> จีบจีบให้มาเป็น เป็นโค้ชให้อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสิริรวมความเป็นโค้ชแล้วกันเนาะกับนักกีฬาทั้งหมดกี่ปีคะ
โค้ชกี่ปีละ
ตั้งแต่ปีสองพันสิบหกค่ะก็ยาวมา
สองสิบหก โอ้
ยาวมา
แปดปีได้เนาะ
ค่ะเจ็ดแปดปี
ค่ะ
เจ็ดแปดปีได้
ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
สำหรับมุมโค้ชอันนี้เดี๋ยวเราให้สลับกันแนะนำนะคะ
ได้เลยค่ะ
คุณสมบัติที่น่าชื่นชมของพี่แววมีอะไรบ้าง
เป็นคนไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้ประมาณไหนคะที่โค้ชปุ้ยเห็น
ก็ แกจะไม่ยอมแพ้ค่ะเพราะว่าแกจะแพ้แกก็จะ พี่แววจะเอาให้ได้จะสู้จะเอาใหม่ นี่คือนิสัยที่ ที่ปุ้ยเห็นเด่นชัด
อืม
มาก เกิดตั้งแต่การฝึกซ้อมแล้วค่ะ
อืม
เวลามีบ้างที่พี่แวว ซ้อมแล้วแพ้ แต่ว่า พี่แววจะพยายามแล้วก็ขอใหม่ สู้ใหม่
อืม
เนี่ยค่ะ คือจุดเด่น พี่แววจะไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้แพ้แต่ก็จะเอาใหม่หาวิธีแก้ไขทำยังไงถึงจะเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ เหนื่อยไหมคะโค้ช ขอตอบยากจัง
อืม
เจอนักกีฬาสุดสู้อย่างนี้
ก็ ในสถานการณ์ตอนนั้นก็ ต้องช่วยค่ะคือพี่แวว
อืม
บางครั้งคือสภาพร่างกาย เวลาซ้อมเยอะๆ พี่แววอายุ ปีนี้ห้าสิบแล้วใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าตอนที่พี่แววเล่นน่ะ พี่แววเขาสู้จน
อืม
เขาลืมว่าร่างกายเขารับได้ขนาดไหน พอพี่แววไม่ยอมแพ้มันทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ
อ๋อสู้ลืมอายุเลยแล้วก็
เรา ใช่ใช่ใช่เราก็ต้องพยายามจะเบรกแต่ด้วยความที่บางครั้งพี่แววเป็นอย่างนี้บางทีก็ดื้อนะคะ เราก็ต้องแบบหาวิธีที่แบบว่าพอได้แล้วพี่อะไรเงี้ยแบบค่อยเอาใหม่ค่อยเอาใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
นี่คือข้อจุดเด่นที่โค้ชเห็นนะคะ
จุดเด่นเนาะความไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้ค่ะ
เยี่ยมมาก
ค่ะ
พี่แพรวคะเรามารีวิวโค้ชปุ้ยกันค่ะคุณสมบัติหรือนิสัยอะไรของโค้ชปุ้ยที่เรารู้สึกว่าเออน่าชื่นชมหรือประทับใจคะ
ก็โค้ชก็คล้ายๆแววเหมือนกันคือก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
โอ้
เหมือนกันค่ะคือโค้ชเขาก็จะแบบ อ่าพาคือสมมติว่าเราเราเป็นของเราแบบนี้เขาก็จะหาวิธีเพื่อจะมามาให้เราแบบเหมือน
อืม
เหมือนรู้ว่าเราเป็นแบบไหนเขาก็จะหาวิธีเพื่อให้เราคือเหมือนรู้กันนะว่าพี่เป็นคนนิสัยแบบนี้เขาก็ต้องหาวิธีเพื่อไม่ให้มันมากขึ้นอ่ะหรือว่าคือให้ไม่มี เพื่อให้โฟกัสให้ให้แววอยู่ในจุดจุดที่แบบ balance กันอยู่อยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งโค้ชเหมือนเวลาโค้ชจะเวลาไปกับทีมอย่างเงี้ยค่ะโค้ชก็จะไม่ยอมใครเลย
ค่ะ
ถ้าสิ่งนั้นแบบปกป้องนักกีฬา
ยังไงนะ
<laughs> เหมือนไป
โค้ชเขาไฟท์เพื่อเราอะไรเงี้ยเหรอคะ
ขยายความคือ
ขยายความนิด
อย่างเช่นสมมติว่าเราเราไปแข่งขันต่างประเทศใช่ไหมเราก็จะมีแบบบางครั้งก็จะมี
ค่ะ
เออเวลาเวลาเราแข่งกันอะเราก็จะมีกรรมการตัดสินของของแต่ละเวลาเราเจอไทยสมมติว่าเจอไทยกับอีกประเทศหนึ่งอะไรเงี้ยเราเกิดปัญหากันมันไม่ถูกโค้ชหยุดก่อน
อืม
โค้ชก็จะแบบไม่ได้คือต้องเคลียร์ให้จบอะว่าลูกนี้อะฉันโอเคฉันไม่โอเคให้เราแบบให้เราบอกว่าเรามีคือโค้ชจะแบบจะไม่ให้เราประท้วงเออคือกติกาก็คือต้องกีฬาเท่านั้นที่จะต้องแบบประท้วงในเกมนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่โค้ชพยายามบอกบอกเราอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษได้โค้ชก็จะพยายามออก
อ่า ค่ะ
acting ให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็คือ เหมือนไม่ยอมแพ้เหมือนกันคือแบบ
อืม
รักษาสิทธิ์ของเราให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ก็เลยแบบ เป็นที่กังขาของต่างประเทศมากๆเลยค่ะ จริงๆโค้ชเป็นแบบนั้นจริงๆอะ
เออนะ อยากสนใจอยากฟังเรื่องของโค้ชปุ้ยเพิ่มบ้างว่าอะไรที่ทำให้ตัดสินใจมาเป็นโค้ชให้กับนักกีฬาฟันดาบพาราลิมปิกด้วย
ต้องย้อนกลับไปว่าตอนที่ปุ้ยเป็นนักกีฬาค่ะปุ้ยก็รู้สึกว่าตัวเองก็คือ
อืม
รับใช้ประเทศชาติอยู่แล้วแล้วก็ผันมาเป็นกรรมการผู้ตัดสินก็คือไปในนามทีมชาติไทย
อืม
แล้วก็เอ่อมาเจอพี่แววที่กีฬาแห่งชาติปุ้ยไปเป็นผู้ตัดสินแล้วพี่แววเชิญให้มาช่วยทำเป็นโค้ชให้นักกีฬาคนพิการ
คือตอนนั้นยังไม่เคยทำโค้ชเลยยังไม่เคยเป็นโค้ช
ปุ้ยเป็นโค้ชมาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนที่มหาลัยแล้วค่ะ เป็นโค้ชมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
อ๋อคือเป็นนักกีฬาด้วยเป็นโค้ชด้วย
ปุ้ยเป็นนักกีฬาทุนของ
ค่ะ
มหาลัยแห่งหนึ่งใช่ไหมคะพอเราเรียนจบตรีจบโท
ค่ะ อืม
มหาลัยก็ให้เลยให้ตำแหน่งเป็นผู้ช่วยโค้ชก็เลยทำมาเรื่อยๆก็เลยมีประสบการณ์สอนนักกีฬามหาลัยมาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็จนมาเรื่อยๆจนมาเจอพี่แววพี่แววก็เชิญก็เรียกให้มาช่วยทีนี้ก็ปุ้ยก็รู้สึกว่าก็คือปุ้ยก็ยังเป็นทำในนามตัวแทนทีมชาติไทยเหมือนเดิมแค่ผันจากนักกีฬาเป็นผู้กรรมการผู้ตัดสินแล้วก็สุดท้ายมาเป็นผู้ฝึกสอนนะคะ
อืมซึ่งตอนแรกพี่แววไม่ได้เล่นฟันดาบพี่แววเป็นนักบาสเล่นบาสมาก่อนแล้วก็บอกเลยว่าก็ไม่ได้ชอบฟันดาบขนาดนั้นนะ
คือเป็นจุดเริ่มต้นของแววในความพิการนะคะว่าเดิมแววเป็นคนปกติมาก่อนแล้วพิการอุบัติเหตุเนี้ยค่ะวันหนึ่งแววก็เลยมามา
อืม
มามาสู่สังคมคนพิการอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเรียนรู้จุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่ บอกตัวเองว่าเออเล่นกีฬาได้แล้วจะได้เป็นทีมชาติก็คือจากวีลแชร์บาสเกตบอลเนี้ยค่ะ
จังหวะไหนที่เราเริ่มรู้สึกว่าเออจากที่ไม่ค่อยชอบหรือเฉยๆกับฟันดาบเราเริ่มอินกับกีฬานี้มากขึ้นนะคะพี่แวว
มันสนุกค่ะจริงๆเล่นใหม่ๆอ่ะเรามองว่ามันมันอะไรมาแทงแทงเป็นพันๆแทงอยู่เนี่ยแทงเสาคือจะมีแบบเขาเรียกว่าเป้าใช่ไหมติดผนังเนี่ยเราก็ต้องเบสิกครั้งแรกของกีฬาฟันดาบคือแทงเสาแทงอยู่นั่นแหละทั้งวันแทงให้โดนวันละพันวันละสองพันต้องแทงเงี้ย
อืม เออ แทงให้โดนอะไรเงี้ย ค่ะ
ตอนใหม่ๆนี่โอ้โหน่าเบื่อมากๆ
ไม่สนุกเนาะอืม
แต่พอวันหนึ่งอ่ะเราเราผ่านจุดที่เราแบบชินกับการแทงละโค้ชก็จะให้เราเหมือนแข่งขันจริงกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ
มันสนุก
ื ม
มันท้าทาย
อืม
มากๆค่ะมันก็เลยทำให้เรา รักรักเลยอย่างเงี้ยค่ะ
รักกีฬานี้เลย
สุดท้ายก็ ฟันดาบเนี่ยเหมาะกับกับแววแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโค้ชปุ้ยเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ปุ้ยเล่นปุ้ยชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ มาเล่นฟันดาบทีนี้พอเล่นมาเรื่อยๆ ก็อยู่มายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืม
ก็คือแค่ผันจากนักกีฬาตามที่บอกอะค่ะมาเป็นกรรมการตอนนี้มาเป็นผู้ฝึกสอนคือ ปุ้ยว่ามันท้าทายมันได้คิดตลอดเวลาฟันดาบมันไม่ซ้ำซากมันไม่จำเจมัน มันมีอะไรใหม่ๆตลอดมันต้องหลอกเขายังไงมันต้องแทงยังไงแล้วระหว่างนักกีฬาเราเล่นไม่ได้เราต้องช่วยแก้เกมยังไงเราต้องบอกนักกีฬาเราว่าคุณเสียอย่างนี้คุณต้องทำอย่างนี้คือเหมือนมันมันคิดอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะมันต้องเห็นแล้วก็ต้อง
อืม
มันไม่ซ้ำเลยอ่ะปุ้ยก็เลยรู้สึกว่ามันสนุกดี ค่ะ
โอลิมปิกแรกที่ทั้งคู่ได้ไปด้วยกันคือเมื่อไหร่คะ
ครั้งนี้เลยค่ะพารา
ครั้งนี้
อ๋อ
ลิมปิกเกม ใช่
โหก่อนหน้านี้ก็คือ
ไปแมตช์ World Cup ทั่วไปเลยค่ะชิงแชมป์โลก World Cup อะไรเงี้ยค่ะไปทั่วไปเลยค่ะเก็บคะแนนสะสมเพื่อจะไปพาราลิมปิกครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
ทั่วไปเลย อ่า ซึ่งก่อนจะมาที่ปารีสโอลิมปิกเนี่ยพี่แววก็ได้เหรียญมาเหรียญทองแดงมาแล้วได้เงินมาแล้วใช่ไหมคะสำหรับโค้ชปุ้ยกดดันไหมคะ
ไม่เลยคือ ปุ้ยรู้สึกว่าแค่ทำมันให้เต็มที่นะวันแข่งอ่ะปุ้ยบอกกับพี่แววเสมอว่าทุกคนที่ไปคือคนเก่ง พี่แววก็เก่งเขาก็เก่งทุกคนเป็นคนเก่งอยู่แล้วอยู่แค่วินาทีนั้นว่าใครจะแสดงศักยภาพตัวเองออกมาให้ได้ให้ดีที่สุด
อืม อืม อืม
ค่ะ
พี่แววล่ะคะกดดันไหมคะเหมือนแบบต้องทองอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่ค่ะจริงๆแล้วอ่ะนักกีฬาทุกคนอ่ะมันมีความกดดันในตัวอยู่แล้วนะคะแต่ตอนแรกอ่ะแววก็ตั้งเป้าตั้งแต่แรกแล้วพอดีที่เราตั้งเป้าเราเรามองว่าเราจะได้เหรียญทองเนื่องจากระหว่างทางสามปีเนี่ยพี่ก็จะมีการเก็บเก็บคะแนนสะสมก็คือไปแข่งต่างประเทศอาปีหนึ่งก็ประมาณประมาณห้า
อืม คะแนน
ห้าครั้งอย่างเงี้ยค่ะทุกๆครั้งก็วัดแล้วว่าเราได้เหรียญทองทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก่อนแข่งก็เราจะเริ่มมีความมั่นใจว่าเราจะได้เหรียญทองแต่พอเรามีมั่นใจอะแต่มันไม่ใช่แค่นั้นมันใกล้เข้ามาแล้วมันบีบตัวเองมีช่วงแบบบีบตัวเองอยู่นะคะว่ามันเริ่มมีความเครียดเข้ามาเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่เข้ามา
เออ เครียดที่เหมือนแบบ
ไม่มันมันเหมือน
กดดันไหมแบบ
หรือว่ามันเป็นธรรมชาติของนักกีฬาก็แววก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม อืมอืมอืม
ระหว่างทางนั้นมันไม่เห็นมันมีช่วงหนึ่งแววไม่ได้คิดอะไรเลยแววก็ทำหน้าที่ของพอมันเหลือแค่เดือนเดียวอะ
อืม
สมองมันคิดออกมาเองอะพอเราเล่นอะเราเล่นไม่ดีเราเครียดเรากดดันกดดัน
อืมอืม
ร้องไห้หลายรอบเลยอะค่ะ
ตอนตอนที่ตอนแรกเราก็ต้อง
ที่ซ้อมกันค่ะ
ค่ะที่ซ้อมกันค่ะ
ที่ซ้อมกันที่ไปไปที่ฝรั่งเศสเลยใช่ไหมคะ
ตอนที่ประเทศไทย
ที่
ที่ไทย
เลยเริ่มตั้งแต่
ไทยเลย
ที่ไทย
ประเทศไทยเลยค่ะ
โอ้
แล้วที่สำคัญที่สุดเรามีภาวะเรื่องสุขภาพด้วยอย่างเงี้ย
ย
แววไม่สบายเข้าโรงพยาบาลก่อนก่อนก่อนจะมาก่อนจะแข่งอีกสองเดือนก็เข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
โห
แถมเราเราหายแล้วเรามาซ้อมที่ฝรั่งเศสเขาจะมีการฝึกซ้อมที่ฝรั่งเศสเมืองลียงอะเนาะ
อืม อืม
แววก็ดันไม่สบายไปเข้าโรงพยาบาลที่นั่นอีก
แอดมิดเลยค่ะ
แอดมิดเลยค่ะ
นอนเลย
ยิ่งหนักโค้ชก็เครียดใช่ไหมนักกีฬาก็ก็ก็แววก็รู้สึก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ดวงแววเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยมันก็มีความกดดันมากๆในใจเหมือนกันแอบร้องไห้อยู่อะค่ะ
แล้วตอนนั้นทั้งคู่ช่วยกันหรือผ่านไปได้ยังไงคะมันมีความเครียดเนาะนักกีฬาไม่สบายโอ้โหความกดดันของความคาดหวังของชาวไทยแล้วกันอืม
ค่ะ
เราผ่านไปได้ยังไงคะ
ให้กำลังใจค่ะ
อืม
เพราะว่าปุ้ยเชื่อว่าคือที่ผ่านมาต้องย้อนหลังสมมติว่าสิบแมตช์
อืม
ที่ผ่านมาหรือยี่สิบแมตช์ที่ผ่านมาคือพี่แววเขา พี่แววทำได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าแค่อาการป่วยหรือว่าความเครียดที่มันเข้ามาทำให้แกแบบ ป่วยพอร่างกายป่วยจิตมันจิต
อื ม
จิตมันเครียดเนาะร่างกายมันก็รวนก็เลยว่าต้องให้กำลังใจให้แกแบบจิตใจดีพอใจมันดีแล้วก็ร่างกายมันก็กลับมา
อืม อย่างตอนเราเห็นพี่แววเครียดโค้ชปุ้ยทำอะไรบ้างคะ
หนูเหรอก็ต้องหาวิธีค่ะคือมันความเครียดมันเป็นอุปสรรคที่สำคัญของทุกทุกคนเลยค่ะ
อืม
ทุกอาชีพด้วยคือในเมื่อเราเครียดแล้วอ่ะปุ้ยว่ามัน
อืม อืม
เราจะทำยังไงให้เราก็เครียดแต่ว่าเราจะต้องทำยังไงที่แบบในเมื่อณวันนั้นเราเป็นผู้นำเนาะ
อืม
เราต้องทำยังไงให้ไอ้ตัวเนี้ยมันออกไปให้ให้น้อยลงอาจจะไม่หมดแต่ก็ต้องคลายความกังวลให้ได้ก็พยายามหาวิธีที่แบบ ปลอบใจแล้วก็ค่อยๆให้แกมีแบบจิตใจที่แข็งแรงขึ้น <laughs> และร่างกายมันก็แข็งแรงตามมา
ครั้งนี้นึกไหมคะว่าจะได้เหรียญทองสามทองแดงหนึ่งอะไรเงี้ย เรามีเก็งๆกันไว้ไหม
เราเก่งแค่ว่าหนึ่งเหรียญทองที่อย่างที่บอกเอเป้อะค่ะพี่แวว
อืม
สิบครั้งล่าสุดคือพี่แววได้เหรียญทองมาตลอดเราก็หวังว่าแมตช์เนี้ย
อืม
พี่แววก็จะได้หนึ่งเหรียญทองเป็นอย่างน้อย
อืม
ส่วนดาบเซเบอร์กับฟอยเนี่ยเราก็บอกกับท่านผู้บริหารนะว่า เขาชิงค่ะแล้วก็แบบอาจจะมีเซอร์ไพรส์พูดคำนี้ค่ะ
โค้ชใช่โค้ชจะพูดอย่างนี้อยู่
พูดคำนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ค่ะแต่ว่าหนึ่งทองอะได้แน่เราก็จะจะพูดไว้แบบนี้ค่ะ
อืม ซึ่งก็ดีเนาะก็ไม่กดดันเกินไปเนาะ
ก็หนึ่งหนึ่งทองหนึ่งเหรียญทองก็ถือว่าเหรียญทองคือปุ้ยว่ามันมันมีได้แค่หนึ่งคนนะคะ
อืมอืม
ปุ้ยว่าเราไปแล้วเราตั้งเป้าคือเราจะไปเอาปุ้ยว่ามันก็ยิ่งใหญ่แล้วค่ะแล้วไอ้เซอร์ไพรส์แล้วปุ้ยก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเกิด big surprise อะไรอย่างเงี้ย
ทำได้ไงคะอีกสองเหรียญมายังไงพี่แวว
ทุกวันนี้ยังงงตัวเองเหมือนกันนะคะถามตัวเองเหมือนกันเฮ้ย เธอทำได้ยังไงอะค่ะคือมันมันเป็นไปได้ยากมากๆค่ะ จริงๆในหลักการใช่ไหมโค้ชคือหลักการมันเป็นไปได้ยากมากๆเพราะว่ากีฬาฟันดาบอะของของคุณวิการเนี่ยอย่างในส่วนของคลาสแวลอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะแต่ละคนแต่คือมันมีหลายประเทศนะคะจะจะมีจุดเด่นอย่างอย่างเซเบอร์เนี่ยจะเป็นจุดเด่นของนักกีฬาจีนคนที่ที่ชิงกับเราอะ
อืมอืม
แล้วก็ฟอยก็จะจุดเด่นของนักกีฬาอิตาลีเลยอย่างเงี้ยเพราะว่า ระหว่างทางเราจะเจอกันตลอดอย่างเวลาไปแข่งเซเบอร์กับน้องอ่ะ น้องจีนคนที่แข่งด้วยกันจะแพ้เขาตลอดเลย
อืม
อ่าแล้วก็ฟอยอ่ะก็จะเป็นของน้องอิตาลีอย่างเงี้ยใครเจอ
อืม
อิตาลีเมื่อไหร่ ก็ก็แพ้ตลอดคือคนนี้จะเด่นที่สุดอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเอเป้โอเคเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
มันก็เลยทำให้แบบแบบ จริงๆอ่ะโค้ชก็แอบกังวลกันก็คุยกันแบบเพราะว่าดาบที่เราถนัดอ่ะเป็นวันที่สามเนาะแข่งวันที่สามแล้วดาบเซเบอร์ถ้าเราไม่ได้วันที่สองก็ไม่ได้โค้ชก็แอบใช่ไหมโค้ชโค้ชก็จะ
อืม
ใช่ใช่
แอบกังวลใจว่ามันจะติดตัวเราแล้วเดี๋ยวเราจะกระทบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันมันเซอร์ไพรส์อะค่ะ
สำหรับพี่แววโค้ชปุ้ยเปรียบเสมือนใครคะ
ก็เขินคนในครอบครัวแล้วอะตอนนี้ค่ะคือโค้ชปุ้ยก็เด็กกว่าแววอะเนาะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมาอยู่ร่วมกันเราก็จะรักและผูกพันกันเราเชื่อใจกันอย่างที่บอกอะ
เหมือนเป็นพี่สาว
ใช่เหมือนเราเป็นพี่สาวเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนกีฬาฟันดาบนักกีฬากับโค้ชจะต้อง เหมือนกับที่แบบบอกเมื่อกี้ก็คือ
อืม
ถ้าเราเชื่อใจกันโค้ชบอกอะไรเราฟังเราจะนิ่งสุดท้ายมันก็สำเร็จได้ก็
อืม
เราเราอยู่ด้วยกันแบบ มีอะไรคุยกันแล้วก็ อาจจะมีกันบ้างแบบกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ก็จูนหากันก็อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันมาระยะหลังนี้สามสามปีเต็มๆอ่ะแทบจะแบบอยู่ด้วยกันมากกว่าครอบครัวอีกเงี้ยค่ะ
อืมอืม ทั้งคู่ภูมิใจอะไรในกันและกันนะจุดที่เรารู้สึกภูมิใจ ในตัวโค้ชปุ้ยนะที่พี่แววเห็นหรือว่าโค้ชปุ้ยภูมิใจในตัวของพี่แวว
ปุ้ยเลยคือ ครั้งนี้ที่ปุ้ยมีวันวันนี้ค่ะก็พี่แววเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ให้
อืม
พี่แววอาจจะแจ้งเกิดปุ้ยก็ได้ค่ะเพราะว่าพี่แววเล่นแล้วก็ตามบ้างแล้วก็ต้องให้ปุ้ยทำงานหนักๆ <laughs> แล้วแกก็ทำมาได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พี่แวว ให้เกียรติค่ะแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็เวลาพี่แววสัมภาษณ์พี่แววก็ให้เครดิต
อืม อื
ก็เลยรู้สึกว่า
ม
รู้สึกถึงความรักที่พี่พี่สาวคนนี้มอบให้อะค่ะ
พี่แววล่ะคะภูมิใจอะไรในโค้ชปุ้ยบ้างมีเหตุการณ์ที่ทำรู้สึกภูมิใจ
คือโค้ชโค้ช โค้ชปีนี้เท่าที่สัมผัสมานะหลายๆแล้วก็มีโค้ชหลายคนอยู่นะคะ
อืม
คือการที่โค้ชใส่ใจอะค่ะเหมือน ยกตัวอย่างสั้นๆ ที่
อืม
บ่อยๆ
อืม
คือแววเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยค่ะ คือแววเป็นคนที่ชอบนั่งเครื่องบินที่อยู่กับหน้าต่างเนี่ยค่ะเพราะว่ามันจะได้ซบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
บางครั้งอ่ะเขาก็จะ ไม่ให้เรานั่งเพราะเขามองว่าเราอาจจะเข้าห้องน้ำลำบากคนอื่นอย่างเงี้ยแต่โค้ชจะรู้ บางแมตช์โค้ชจะอยู่หน้าต่างเงี้ยจริงๆโค้ชอยู่ตรงนั้นก็ได้โค้ชจะบอกพี่แววไปอยู่ตรงนั้นเลยตรงนี้อย่างเงี้ยคือเขาก็จะคอยดูแลพอระยะทางมันไกลโค้ชก็จะมาปลุกมามาดูว่านักกีฬาต้องการอะไรเข้าห้องน้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยคือ
อื ม
ใส่ใจอะค่ะคือ
อืม
คือเขาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆจะกินข้าวคือให้เรากินอิ่มก่อนด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จะหามาดูแลเอากินหรือยังกินอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะเป็นเป็นอย่างนั้นจริงๆในการรับประทับใจอย่างเงี้ยคือใช้ใจกับเราก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ใช่กับแววคนเดียวนะคะนักกีฬาทั้งหมดเท่ากัน
ความฝันถัดไปค่ะ next step เมื่อกี้แอบคุยกับพี่แววนอกรอบเหมือนแม้ว่าปีนี้วัยห้าสิบแล้วแต่ว่ายังไปต่อใช่ไหมคะพี่แวว
ค่ะเพราะแววมองว่าแววยังได้อยู่ค่ะแววมองว่าแววยังยังยังไม่ถึงกับ คือแววยังมองว่าแววแข็งแรงอยู่ประเด็นที่หนึ่งนะคะ
อืมอืม
ประเด็นที่สองก็คือแววระหว่างทางเนี่ยแววก็อยากหาหาใครสักคนหนึ่งแบบมาเป็นตัวตายตัวแทนด้วยเพราะว่ากีฬาฟันดาบเป็น
อืม
แววพูดได้เลยว่าเพราะกีฬาฟันดาบทำให้แววมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ มีทุกวันนี้แววก็ไม่อยากทิ้งมันเลยอย่างเงี้ยค่ะระหว่างทางเนี่ยประเด็นที่สองนะคะประเด็นที่สามก็คือ เราอยากจะแบบ จารึกประวัติศาสตร์อีกรอบค่ะ <laughs> ด้วยวัยห้าสิบ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าแล้วเงี้ยอีกค้รั้งหนึ่งอาจจะไม่ถึงเท่านี้สามเหรียญทองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะให้ให้ให้จารึกว่าเนี่ยเรายังไหวอยู่นะยังอยู่ในพาราลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเหรียญเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ อืม อืมโค้ชปุยบ้างค่ะความฝันมีไหมคะ next step หรืออยากจะทำอะไร
ถ้าในในในมุมของผู้ฝึกสอนก็อยากจะพัฒนา กีฬาวีลแชร์ฟันดาบ ให้ น้องๆขึ้นมาแทนพี่แวว
อืม
แล้วก็อยู่ร่วมทีมกันกับพี่แววให้พี่แววเป็นตัวอย่างที่ดีของน้องๆ แล้วก็ให้วีลแชร์ฟันดาบทีมชาติไทยพัฒนา ไปมากกว่านี้ให้ทุกคน ไปแข่งขันไปโชว์ฝีมือในระดับโลกอยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่ ช่วยสร้างผลิตนักกีฬาคนไทยเพื่อไปเล่นเหรียญรางวัลใน
อืม
แมตช์นานาชาติในแมตช์พาราลิมปิกค่ะ
อยากจะถามทั้งสองท่านว่ากีฬาฟันดาบให้อะไรกับทั้งคู่นะคะ
ปุ้ยต้องบอกว่าปุ้ยโตมากับกีฬาฟันดาบจริงๆแล้วอยู่กับมาตั้งแต่
อืม
อายุแบบวัยรุ่นเลยถามว่าฟันดาบให้อะไรบ้างสิ่งแรกที่ปุ้ยได้คืองาน
อืม
หลังจากที่ปุ้ยได้งานประจำปุ้ยเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ
อื
ซึ่งสิ่งนี้มันได้มาจากฟันดาบ
ม
แล้ว ความ ภาคภูมิใจ ชื่อเสียงเงินทองทุกอย่างมันตามมาค่ะฟันดาบคือเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
อืม
ของปุ้ยไปเลยค่ะ
พี่แววล่ะคะ
สำหรับแววคือที่สุด
ฟันดาบให้อะไรล่ะ
ฟันดาบให้ที่สุดของแววให้ชีวิตใหม่ของแววให้ชีวิตใหม่แววไม่เท่าไหร่ก็ให้ชีวิตครอบครัวแววด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เส้นทางที่เรามาอย่างเงี้ย
อืม
ผลพลอยได้ก็คือเงินรางวัล
อืม
อ่าปฏิเสธไม่ได้ก็คือเงินรางวัลพอเป็นเงินรางวัลเสร็จปุ๊บ คนที่รับก็คือครอบครัวเรา สิ่งที่เราตั้งใจไว้เพื่อให้ครอบครัวเราสุขสบายก็มีทุกวันนี้ทุกวันนี้แววก็ได้ทุกอย่างแถมก็มีผลผลิตก็คือลูกสาวออกมาอย่างเงี้ยก็เงินรางวัลจาก จากที่เราได้จากกีฬาฟันดาบนี่แหละค่ะที่ทำให้มา support เราทุกวันนี้
สำหรับทั้งสองท่านวันนี้ดีที่สุดเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงขอถามโค้ชปุ้ยก่อนค่ะ
วันนี้ คือปุ้ยเหมือนส่งพี่แววมาถึงฝั่ง
อืม
ได้เหรียญทองปุ้ยว่าเป็นวันนี้คือวันที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
อื มของพี่แววเป็นยังไงจะเป็นเรื่องกีฬาก็ได้เรื่องครอบครัวได้หมดเลยนะคะ
ก็ของแวว วันนี้ที่ดีที่สุดคือตอนนี้เลยค่ะ ทุกด้านด้านครอบครัวครอบครัวทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันทั้งหมดค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็มาอยู่น้องสาวลูกสาวก็มาอยู่ด้วยกันแล้วก็เราก็ได้ส่งต่อก็คือดูแลเขาก็คือดีที่สุดและที่ดีที่สุดในในกีฬาก็
อืม อืม
แมตช์นี้ค่ะดีที่สุดสามเหรียญทองหนึ่งเหรียญทองแดงก็คือสิทธิ์ที่สุดที่สุดที่สุด
อืม
ของชีวิตกีฬาแล้วค่ะก็คือวันนี้ที่ดีที่สุดสำหรับแววแล้วทุกๆด้านแล้วค่ะ
อืม อืมสุดยอดเลยค่ะวันนี้ได้ฟังเรื่องราวของพี่แววที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมานะคะจากร้ายกลายเป็นดีแล้วถึงขั้นดีที่สุดแล้วเกดเชื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนแล้ววันนี้ที่พิเศษมากอย่างหนึ่งคือเรามีผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ที่เราเห็นข้างๆเวทีแวบไปแวบมาแต่วันนี้ดีใจมากที่ได้มีโอกาสนั่งคุยกับโค้ชปุ้ยจริงๆแล้วก็เห็นความรักและศรัทธาในกีฬาและในอาชีพของทั้งคู่จริงๆแล้วเกดเชื่อว่าทุกท่านคุณผู้ฟังคุณผู้ชมน่าจะได้แรงบันดาลใจอันเต็มเปี่ยมแล้วหันไปสนุกกับงานเห็นมุมที่มันน่าค้นหาเรื่อยๆแล้วก็ยิ่งรักยิ่งทุ่มเทกับงานมากยิ่งขึ้นค่ะขอบพระคุณโค้ชปุ้ยแล้วก็พี่แววมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ